ในชีวิตประจำวันของเรา ต้องเจอสิ่งต่างๆมากมาย มีอารมณ์หลากหลาย เข้ามากระทบจิตใจ เราควรจะเลือกเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่ดีเอาไว้ในใจ สิ่งใดที่นึกแล้วทำให้ใจขุ่นมัว เศร้าหมองไม่ผ่องใส เราก็ไม่ควรนึกถึง เพราะเป็นอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว แม้สิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อาจจะนำมาซึ่งความกังวลใจ เราก็ไม่ควรคาดหวังจนเกินเหตุ ซึ่งจะทำให้เราเกิดความทุกข์ใจ บัณฑิตควรมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้เวลานี้ให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง การทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือ การทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นแหล่งแห่งความสุข และความสำเร็จของชีวิตในทุกระดับนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทความว่า บัณฑิตไม่ควรทำความชั่ว เพราะเห็นแก่ตัวเอง หรือเห็นแก่คนอื่น ไม่ควรปรารถนาบุตรทรัพย์แว่นแคว้น หรือความสำเร็จแก่ตนโดยทางที่ไม่ชอบ ควรมีศีลมีปัญญา มั่นอยู่ในธรรม เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่ เชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอดีตหญิงโสเภณีคนหนึ่ง ที่ประพฤติผิดศีลแทบทุกข้อ แต่พอมีบุญที่ได้ทำทานกับพระอรหันต์เอาไว้บ้าง ทำให้ไปบังเกิดเป็นเวมานิกเปรต เปลือยกายอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางมหาสมุทร เรื่องนางก็มีอยู่ว่าในอดีตกาล ในกรุงพาราณสี มีหญิงโสเภณีคนหนึ่ง เธอเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม มีผิวพรรณงดงามกว่าหญิงโสเภณีคนอื่นๆโดยเฉพาะเธอมีผมที่ละเอียดดกดำยาวอ่อนนุ่ม มีปลายตวัดขึ้น ชายหนุ่มจะสำราญทั้งหลาย เห็นความงามเส้นผมของเธอแล้ว ก็เกิดหลงไหลทวินหา ทำให้หญิงโสเภณีด้วยกัน เกิดความอิจฉาริษยา จึงไปหายาที่จะทำให้ผมของเธอร่วง วันหนึ่ง ว่าเธออาบน้ำในแม่น้ำคงคา และได้สระผม ด้วยยาสระผมที่เพื่อนๆผู้ไม่ปรารถนาดีให้ใช้ พอเธอมุดศีรษะลงน้ำ ไปล้างยาสระผมออก แล้วยกขึ้นเท่านั้นแหละ เส้นผมพร้อมทั้งรากผมก็หลุดร่วง ทำให้ศีรษะเธอเกลี้ยงเกลาเหมือนกะโหลกน้ำเต้าขม พอเส้นผมร่วงหมดก็หมดความงาม เหมือนนกพิราบถูกถอนขนหัว จึงประกอบอาชีพหญิงโสเภณีไม่ได้อีกต่อไป ได้ผ้าคลุมศีรษะ หันมาขายสุรา และน้ำมันงาแทนอาชีพเดิม ได้ตั้งร้านอยู่ที่ปากทางเข้าเมือง นอกจากจะทำบาปจากการขายสุราเมลัยแล้ว นางยังประพฤติผิดศีลข้ออทินนาทานอีกด้วย วิธีการของนางก็คือ จะถอดเสื้อผ้าของคนขี้เมา ที่เมาได้ที่จนหลับสนิท และนำไปขายพร้อมกับของมีค่าเป็นประจำ แต่ชีวิตของนางก็ไม่ได้มืดมนไปหมดทุกอย่างเสียทีเดียว เพราะมีอยู่วันหนึ่ง นางได้เห็นพระอรหันตเถระรูปหนึ่งบิณฑบาตผ่านมา จึงนิมนต์ท่านเข้ามาในบ้านให้นั่งอาสนะด้วยความเลื่อมใส จากนั้นก็ถวายแป้งผสมกับน้ำมันงา พระเถระฉันเสร็จแล้ว ได้ทำการอนุโมทนา ขณะเดียวกันก็แนะนำให้นาง เลิกอาชีพขายเหล้าเสีย เพราะเป็นมิจฉาอาชีวะ การขายเหล้าเพื่อมอมเมาคนอื่น จะทำให้ตัวเองได้บาปไปตกนรก วิบากกรรมที่ตามมา จะส่งผลให้เป็นคนด้อยปัญญา แต่นางก็ยังเลิกไม่ได้ โดยให้เหตุผลว่า ยังหาอาชีพอื่นไม่ได้ ครั้นต่อมา นางได้ถึงแก่กรรม ด้วยบุญที่นางเคยทำและกรรมที่ได้สร้างเอาไว้ ก็ส่งผลให้นางต้องไปเกิดเป็นเวมานิกเปรตผู้โดดเดี่ยวในวิมานทอง ซึ่งมีเส้นผมสวยงามสมปรารถนา ท่ามกลางมหาสมุทร เพราะกรรมที่ได้ลักขโมยเสื้อผ้าและของมีค่าของคนขี้เมา ส่งผลให้นางต้องเป็นเปรตชีเปลือย ไม่มีภูษาอาภรณ์สวมใส่ นางต้องเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนั้น หลายครั้ง ในวิมานทองแห่งนั้น อยู่ตลอดถึงหนึ่งพุทธันดร ครั้นมาถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้มีพ่อค้าชาวเมืองสาวัตถี700 คน ล่องเรือไปค้าขายที่สุวรรณภูมิ และถูกพายุพัดพาไปถึงเกาะกลางทะเล ซึ่งมันได้อยู่ของนางเวมานิกเปรต เปรตหญิงชีเปลือยผู้โดดเดี่ยว เห็นพวกพ่อค้าถูกพายุพัดมาถึงที่อยู่ ก็ตื่นเต้นดีใจ แสดงตนให้พวกพ่อค้าได้เห็นพร้อมด้วยวิมาน หัวหน้าพ่อค้าถามว่า น้องสาวเธอเป็นใครกันหนอ เป็นมนุษย์หรือเทพธิดา เอาแต่อยู่ข้างใน ไม่ยอมมาให้พวกเราเห็น จะเดินออกมาข้างนอกหน่อยเถิด พวกเราอยากเห็นเธอใกล้ๆนางเวมานิกเปรตได้ยื่นหน้าออกมากล่าวตอบว่า ดิฉันเป็นเวมานิกเปรตชีเปลือย มีแต่ผมปิดบังเอาไว้เท่านั้น รู้สึกละอายที่จะออกไปข้างนอก พระผู้ปกครองฟังแล้วก็สงสารจึงกล่าวว่า น้องสาวเชิญออกมานอกวิมานเถิด พวกพี่จะให้เธอได้นุ่งห่มเสื้อผ้าเนื้อดี แต่นางปฏิเสธว่าการที่พวกท่านให้เสื้อผ้าอย่างนี้ ดิฉันไม่อาจนุ่งห่มได้หรอก แต่ว่าขอเพียงในหมู่พวกท่าน มีอุบาสกที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นุ่งห่มเสื้อผ้าชุดนี้ แล้วอุทิศส่วนกุศลมาให้ดิฉัน ดิฉันก็จะได้นุ่งห่มเสื้อผ้าตามที่พวกท่านปรารถนา เพราะในขบวนพ่อค้ากลุ่มนี้ มีพ่อค้าผู้เป็นอุบาสก นับถือพระรัตนตรัยเดินทางร่วมมาด้วย ผู้พ่อค้าจึงได้ให้อุบาสกอาบน้ำ ลูบไล้ด้วยของหอม และให้นุ่งห่มเสื้อผ้าเนื้อดี พร้อมกับอุทิศส่วนกุศลเจาะจงให้กับนาง ทำให้โภชนะเครื่องนุ่งห่ม เกิดขึ้นกับนางอย่างปัจจุบันทันตาเห็นทันที นางได้มีร่างกายงดงามสว่างไสว นุ่งห่มผ้าที่สะอาด เนื้อละเอียด งดงามกว่าผ้าแคว้นกาสี เดินยิ้มแย้มออกมาจากวิมาน พวกพ่อค้าเห็นเช่นนั้นก็ปิติเบิกบาน ที่ได้ช่วยเหลือนางเวมานิกเปรต แล้วก็ได้สนทนากันนางด้วยจิตยินดี นางเวมานิกเปรตเลยถือโอกาส เล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง และกล่าวสืบไปด้วยความระทมทุกข์ว่า วิมานและรูปสมบัตินี้ เป็นผลบุญนิดหน่อยที่ดิฉันทำไว้กับพระเถระ อีก4 เดือนจากนี้ ผลบุญก็จะหมดแล้ว จากนั้นดิฉันจะตกนรกหมกไหม้ แสนสาหัส เหมือนอยู่ในคุกสี่เหลี่ยมที่แบ่งเป็นห้องๆล้อมด้วยกำแพงเหล็ก ครอบด้วยแผ่นเหล็กที่มีพื้นลุกเป็นไฟ มีความร้อนแผ่ไปถึง100 โยชน์ ดิฉันจะต้องเสวยทุกขเวทนาในนรกนั้น อีกนานแสนนาน ดิฉันเป็นทุกข์เหลือเกิน ไม่รู้จะทำอย่างไร ถึงจะพ้นจากความทุกข์นี้ไปได้ พวกพ่อค้าฟังแล้วก็สงสาร เพราะการที่นางได้เคยหลงผิดทำไปนั้น เนื่องจากไม่เชื่อคำแนะนำของพระเถระ จึงดำเนินชีวิตผิดพลาด ชีวิตจึงมืดมน เหมือนคนเดินหลงทางอยู่ท่ามกลางความมืด ครั้นมาเชื่อตอนตายมันก็สายไปเสียแล้ว แต่ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคน ที่มีสิทธิ์ทำผิดพลาดได้ จึงแนะนำว่า พวกเราทำบุญกับอุบาสก อุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ ยังส่งผลทันตาเห็นขนาดนี้ แต่ถ้าหากเธอได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เธอจะต้องไม่ไปอบายอย่างแน่นอน ขอให้เธอทำจิตให้เลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายเถิด นางเวมานิกเปรตดีใจมาก ที่ยังพอมองเห็นทางรอดจากมหานรกอยู่บ้าง จึงส่งใจนอบน้อม ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยึดเอาไว้เป็นสรณะ ได้ให้อุบาสกและพ่อค้ารับประทานอาหารทิพย์ อย่างอิ่มหนำสำราญ จากนั้นก็มอบผ้าทิพย์และรัตนชาติหลากชนิด ให้กับพวกพ่อค้า นั้นได้ฝากผ้าทิพย์คู่หนึ่ง ให้นำไปถวายแด่พระบรมศาสดา จากนั้นก็ใช้ฤทธานุภาพของนาง ส่งพวกพ่อค้า กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เมื่อพ่อค้ากลับมาถึงบ้านแล้ว ก็รีบไปวัดพระเชตวัน ไปถวายผ้าทิพย์คู่นั้นแด่พระพุทธองค์ พร้อมกับกราบทูล เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทรงทราบ จากนั้นได้ร่วมกันถวายมหาทานถึง7 วัน เพื่ออุทิศส่วนกุศล เจาะจงถึงนางเวมานิกเปรต ผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ ทำให้นางได้จุติจากเปตโลก ไปบังเกิดในวิมานทองของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อันโชติช่วงไปด้วยรัตนะต่างๆมีนางเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวาร เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ คนมีศีลมีธรรม จะเป็นเจ้าของสมบัติ แต่คนผู้ไร้ศีล จะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง โทษทัณฑ์แห่งการผิดศีลนั้น จะทำลายความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ให้ประสบแต่ความทุกข์ยากและตกต่ำเรื่อยไป ในโลกนี้ หากทุกคนมีหิริโอตตัปปะ ก็จะไม่มีใครกล้าทำผิด หากได้รู้ถึงความหายนะที่จะตามมา ก็จะไม่กล้าทำชั่ว แต่เพราะความไม่รู้หรือประมาทในชีวิต เนื่องจากตามใจกิเลสจนเคย ทำให้ล่วงละเมิดในศีลเป็นอาจิน เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ทราบอย่างนี้แล้ว ก็ตั้งสติกันให้ดี ต้องรู้จักอดทนอดกลั้น ให้อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อย่าได้มัวไปเห็นแก่เงินทอง ลาภยศสรรเสริญ ที่ไม่จีรังยั่งยืน ทำลายศีลตัวเอง ถ้าเรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา ความทุกข์ในโลกนี้ไม่นานหรอก แต่เราจะได้ไปเสวยสุขในปรโลกอีกยาวนาน จะได้สมบัติใหญ่คือสวรรค์สมบัติ และได้นิพพานสมบัติ คือได้บรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์